Hello there. I'm here to show you a wonderful place. Because if the worst should happen tomorrow, the world is going to need you to build a better day after.
จุดจบของโลกใบนี้ ชิบหายกว่าที่คุณคิด
Practically every person I've met up here has tried to kill me.
Fallout ภารกิจฝ่าแดนฝุ่นมฤตยู ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่พร้อมซัดคุณด้วยความเหวอจาก Prime Video สตรีมมิ่งที่เคยมอบความวายป่วงให้แก่คุณใน The Boys หยิบวิดีโอเกมสุดฮิตเขย่าวงการ มาดัดแปลงเป็นซีรีส์รสชาติไม่เหมือนใคร ผ่านวิสัยทัศน์ของอัจฉริยะนักเล่าเรื่อง Jonathan Nolan น้องชายแท้ๆ ของสุดยอดผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลน เคยช่วยพี่ชายเขียนบทหนังใหญ่ ขวัญใจมหาชน ทั้ง The Dark Knight และ Interstellar ก่อนควงแขนภรรยาสุดที่รัก ลิซ่าจอย สร้างสุดยอดซีรีส์พลิกวงการ Westworld ผลงานที่อัดแน่นด้วยปรัชญาไซไฟสุดล้ำ และจุดหักมุมที่คาดไม่ถึง
Know where you are.
I'm in a dream.
เพราะเป็นนักเล่าเรื่องที่ทำผู้ชมทึ่งอยู่เสมอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่คนอย่างโจนาธานจะตื่นเต้นกับอะไรได้ง่ายๆ จนกระทั่งในปี สองพันแปด เขาได้รู้จักกับวิดีโอเกมอย่าง Fallout ทรี เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่ให้ผู้เล่นสวมบทเอาตัวรอด ในโลกหลังการล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์ พร้อมอิสระในการตัดสินใจ ผ่านการนำเสนอแบบ Open World เต็มไปด้วยตัวละครสุดพิสดาร เรื่องราวแหกทุกขนบ และการต่อสู้สุดโหดโคตรเร้าใจ ถึงขนาดที่เขาไม่เป็นอันทำงาน เอาแต่นั่งเล่นเกมอยู่ทั้งปี
Yeah, The Dark Knight Rises was a little late coming to, to, to screen. It, it may, it may or may not have had something to do with me playing Fallout three.
Because of your playing เรื่องราวของเกม Fallout เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อ Great War มหาสงครามนิวเคลียร์ได้ปะทุขึ้น เหล่าประเทศมหาอำนาจได้ทำลายล้างโลกทั้งใบด้วยอาวุธร้ายที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เหล่าผู้โชคดีเพียงหยิบมือได้เข้าไปหลบในหลุมหลบภัยของวอลเทคที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมเมือง ก่อนที่เวลาจะล่วงเลยผ่านมานานนับร้อยปี ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นนักรบผู้กล้าที่ต้องออกไปเผชิญโลกความจริงภายนอก เอาชีวิตรอดจากคนคลั่ง สัตว์กลายพันธุ์ หรือแม้แต่ซอมบี้ องค์ประกอบที่โดดเด่นเป็นพิเศษ คืองานดีไซน์โลกแบบ Retro Futuristic หรือความล้ำสมัยในอดีต ที่นิยามถึงอนาคต ผ่านมุมมองของผู้คนในยุค หกสิบ มีเอกลักษณ์ชัดเจนในแง่สุนทรียะ การออกแบบที่มีความร่วมสมัยและก้าวหน้า แต่ Fallout ได้หยิบไอเดียนี้มาทิ้งบอมลูกใหญ่ แล้วจินตนาการต่อว่าถ้าโลกแบบ Retro Futuristic ล่มสลายไปแล้ว มันจะมีหน้าตาอย่างไร Fallout ถูกยกเป็นผลงานวิดีโอเกมระดับตำนาน ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดย Interplay Entertainment รูปแบบของเกมนั้น เดิมทีนำเสนอแบบมุมมอง top-down ให้ผู้เล่นออกผจญภัยสำรวจโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและการหักหลัง โดยแรงบันดาลใจสำคัญของทีมงานมาจากหนังแอคชั่นสุดคลาสสิกอย่าง Mad Max ก่อนที่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจะมาถึงในปี สองพันเจ็ด เมื่อ Bethesda Softworks ได้คว้าสิทธิ์ในการสร้างเกมมาอยู่ในมือ พร้อมความคาดหวังในการปลุกชีพเกมในตำนาน สู่มุมมองใหม่ ผ่านวิสัยทัศน์ของยอดนักสร้างเกม อย่างทอดฮาวเวิร์ดผู้อยู่เบื้องหลังเกมสุดฮิตในแฟรนไชส์ The Elder Scrolls นำระบบของเกมดังมาประยุกต์ต่อให้โลกของ Fallout สาม ก้าวสู่มิติใหม่ จนหลายคนยกย่องว่าชีวิตนี้ควรเล่นสักครั้ง และกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของแฟรนไชส์ที่มีภาคต่อตามออกมาอีกเพียบ
Hello there. Now, how about we turn on some lights?
ซีรีส์ Fallout จะพาเราก้าวสู่โลกอนาคตหลังการล่มสลาย ปี สองพันสองร้อยเก้าสิบหก หรือ สองร้อยสิบเก้า ปี หลังการทำลายล้างของนิวเคลียร์ ชีวิตนั้นสะดวกสบาย มีระเบียบ และปกติสุขสำหรับประชากรกลุ่มเล็กๆ ที่ได้รับอภิสิทธิ์อยู่อาศัยในหลุมหลบภัยอันหรูหราของ Vault-Tec แต่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่เบื้องบน มันคือนรกบนดิน ชีวิตที่แต่ละวันคือการดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ในโลกอันโหดร้าย ไร้กฎเกณฑ์ ทุกคนต่างแย่งชิงทรัพยากรที่มีจำกัด
You need to go home. I do not think you would be willing to do what it takes to survive up here.
It's okay. I just want to ask you for directions.
เพราะตัวเกมมีประวัติศาสตร์อันแสนยาวนาน Jonathan Nolan เลยจับมือร่วมกับผู้สร้างเกมอย่างทอดฮาวเวิร์ดในการสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ในไทม์ไลน์เดียวกับเกมต้นฉบับ พร้อมดึงตัวสองมือเขียนบทฝีมือดี อย่างเจเนวาโรบัสันดรอเรตจาก Tomb Raider และเกรแฮมวอล์กเนอร์ผู้สร้างเสียงฮาจากซีรีส์ The Office เข้ามาร้อยเรียง เรื่องราวอันใหญ่โตของ Fallout โดยมีพิมพ์เขียวมาจากเกมภาค สาม และ สี่ เต็มไปด้วย Easter egg ที่แฟนเกมสามารถโยงกลับไปหาเกมต้นฉบับได้ ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อน ก็สามารถสนุกกับเรื่องราวได้ไม่ยาก ขอแค่เตรียมใจ โอบรับความเหวอ
Uh-huh.
แต่ใช่ว่าการดัดแปลงครั้งนี้จะง่ายดายเพราะเกม Fallout ไม่ได้ดำเนินเรื่องแบบเป็นเส้นตรง แต่มอบอิสระให้กับผู้เล่น พิชิตเกมได้อย่างอิสระตามสไตล์ของเกมแบบ Open World ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สุดของทีมงาน คือการหาทางถ่ายทอด ความเป็นอิสระของเกมต้นฉบับ ให้อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของซีรีส์ทั้งในแง่ของโลก และตัวละคร และทางออกของพวกเขา คือการเล่าผ่านมุมมองของ สาม ตัวละครต่างขั้ว Ella Purnell นักแสดงสาวที่เพิ่งหนีตาย จากกองทัพซอมบี้ใน Army of the Dead รับบทเป็น Lucy MacLean ลูกสาวของผู้นำแห่ง Vault สามสิบสาม เกิดและเติบโตมาแบบคนโลกสวย เชื่อมั่นในความดี อย่างคติที่เธอมีในใจ จงปฏิบัติกับผู้อื่น เหมือนอย่างที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง
The mission of the vaults should be important to everyone.
อยู่ในสังคมที่ดี มีความสุข รายล้อมด้วยคนดีๆ เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง ลูกหลานของเธอคนนี้จะได้ออกจากหลุมหลบภัย แล้วสร้างอเมริกาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
So what's your sperm count? Sperm is pretty important in perpetuating America. <laughs> So.
แต่แล้วหายนะจากเบื้องบน กลับทะลวงเข้าสู่หลุมหลบภัย บีบให้ลูซี่ต้องออกจากโลกใต้ดิน สัมผัสความเลวระยำของโลกเบื้องบน ที่ขัดต่อทุกความเชื่อที่เธอเคยมี
Holy shit. You're an actual vault dweller.
I am.
I thought all you dipshits were dead.
แอรอนโมเทน รับบทเป็นแม็กซิมัส ทหารหนุ่มผู้มีปมแค้นในอดีต สมาชิกของ Brotherhood of Steel กลุ่มลัทธิทางทหารที่เชื่อในภารกิจอันสูงส่ง กับการฟื้นฟูนำกฎระเบียบและความสงบเรียบร้อย กลับคืนสู่แดนร้าง
Why did you join the Brotherhood?
To hurt the people who hurt me?
ความฝันอันสูงสุดของเขา คือการได้สวม ที หกสิบ Power Armor ชุดเกราะอัศวินผู้กล้า ที่พร้อมต่อกรกับทุกภัยร้ายที่เข้ามา วอลตัน กอกินส์ นักแสดงเจ้าบทบาทจาก The Hateful Eight รับบทเป็น The Ghoul ชายที่ได้รับผลกระทบจากรังสี เอาชีวิตรอดในแดนร้าง โดยการล่ารางวัลค่าหัว เขาคือนักล่าผู้เก่งกาจชื่อเสียงลือกระฉ่อน จริงจัง โหดเหี้ยม แต่ก็มาพร้อมอารมณ์ขันที่ชั่วร้าย
For the tomatoes.
มีชีวิตอยู่บนโลกมาตั้งแต่ก่อนเกิดหายนะนิวเคลียร์ อายุของเขาตอนนี้มากกว่า สองร้อย ปี
Well, now that is a very small drop in a very, very large bucket of drugs.
ต่างนิสัย ต่างจุดหมาย ต่างทางเลือก ผู้ชมจะต้องเลือกว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหน คุณจะเลือกเป็นคนดี เลือกเป็นคนเลว หรือเลือกอยู่ตรงกลาง คุณก็ทำได้หมด ที่สำคัญสามารถเปลี่ยนใจได้ไม่ว่ากัน
You could have destroyed the last vestiges of civilization.
ซีรีส์เรื่องนี้จะพาคุณตั้งคำถามว่ามนุษยชาติมีทักษะการเอาตัวรอดแค่ไหน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโอกาสสูญพันธุ์ ความดียังหลงเหลืออยู่ไหม ในโลกที่ทุกอย่างตรงข้ามกับคำว่าน่าอยู่
The vaults were nothing more than a hole in the ground for rich folks to hide in, while the rest of the world burned.
Fallout จะเสิร์ฟคุณด้วยหมัดเด็ดในทุกตอน ทำคุณอ้าปากค้าง ด้วยงานสร้างสุดอลังการ เทียบชั้นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ แอคชั่นเดือดระอุแบบเลือดสาด แกล้มด้วยมุกตลกสุด dark ที่จะทำคุณหัวเราะจนเสียงหลง ให้แก่ความชิบหายที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
I grabbed a moldy one. <clears throat>
Welcome.
What the fuck?
You're a product, I'm a product. The end of the world is a product.
Look out at this wasteland. Looks like chaos.
Everyone wants to save the world. They just they disagree on how.
There you are, you little killer.
Fallout ภารกิจฝ่าแดนฝุ่นมฤตยูสตรีมได้แล้ววันนี้ที่ Prime Video เท่านั้น สนุกเร้าใจครบ แปด ตอน พร้อมเสียงพากย์ไทย
บนนี้ไม่ค่อยสะอาดหรอกน้องบอ
และห้ามพลาดกับบทสัมภาษณ์สุดพิเศษกับ Jonathan Nolan และ Ella Purnell
That is the, one of the most terrifying shirts I've ever seen.
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ภารกิจครั้งนี้คุณจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน ถ้าคุณรักการดูซีรีส์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย